สวัสดีค่ะ Good afternoon The pronoun ประเภทที่ แปด สรรพนามไม่เจาะจงนะคะ One หมายถึงตัวเราคนเราค่ะ เช่น one cannot be sure what to do ค่ะ something นะคะหมายถึงบางสิ่งบางอย่างนะคะ ใช้ในประโยคบอกเล่า เช่น something it make me so happy ค่ะบางสิ่งบางอย่างก็ทำให้เราพอใจมากสรรพนามไม่เจาะจงตัวอื่นๆก็ได้แก่ somebody นะคะ บางคน someone บางคน anything บางสิ่งบางอย่าง anybody บางคนใครก็ได้นะคะ nobody ไม่มีใครไม่บางคนนะคะ สวัสดีค่ะ Good afternoon.